หลุมดำ วัตถุทางดาราศาสตร์ที่ลึกลับและน่าอัศจรรย์ แม้จะได้รับการศึกษามาเป็นเวลานาน แต่เราก็ยังรู้อะไรเกี่ยวกับหลุมดำไม่มากนัก หลุมดำเป็นวัตถุที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลจนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลบหนีได้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถมองเห็นหลุมดำได้ โดยตรงเราจึงต้องศึกษาหลุมดำโดยใช้วิธีการทางอ้อม หลุมดำ Black Hole คือเทหวัตถุในอวกาศที่มีความหนาแน่นสูงจนเกิดเป็นบริเวณที่มีแรงดึงดูดมหาศาล ไม่มีอะไรออกจากบริเวณนี้ได้แม้แต่แสง เราจึงมองไม่เห็นใจกลางของหลุมดำ หลุมดำจะมีพื้นที่หนึ่งที่เป็นขอบเขตของตัวเองเรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ ถ้าหากวัตถุหลุดเข้าไปในขอบฟ้าเหตุการณ์วัตถุจะต้องเร่งความเร็วให้มากกว่าความเร็วแสง จึงจะหลุดออกจากขอบฟ้าเหตุการณ์ได้ แต่ในปัจจุบันเป็นไปไม่ได้ที่วัตถุใดจะมีความเร็วมากกว่าแสง วัตถุนั้นจึงไม่สามารถออกมาได้อีกต่อไป ไม่ว่าวัตถุใดก็ตามหากถูกดูดกลืนเข้าสู่หลุมดำ แรงโน้มถ่วงภายในหลุมดำจะยืดวัตถุนั้นออกและบีบอัดเข้าด้วยกันในกระบวนการสปาเกตตี Spaghettification กล่าวคือ วัตถุนั้นจะถูกแรงโน้มถ่วงยืดออกจากกันจนแตกกระจายในแนวนอน และบีบให้เศษวัตถุมีลักษณะยาวเหมือนเส้นสปาเกตตีด้วยแรงกดในแนวตั้ง เราไม่สามารถมองเห็นหลุมดำด้วยกล้องโทรทัศน์ใดๆ เนื่องจากหลุมดำไม่เปล่งแสงหรือรังสีใดเลย แต่สามารถตรวจพบได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ วิทยุและคลื่นโน้มถ่วงของหลุมดำ หลุมดำสามารถแบ่งออกเป็น4ประเภทตามขนาดและลักษณะการก่อตัวดังนี้ 1. หลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Hole เป็นหลุมดำที่มีมวลมากถึงหลายล้าน หรือหลายพันล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์มักพบอยู่บริเวณใจกลางของกาแล็กซี หลุมดำมวลยิ่งยวดเชื่อว่าเกิดจากการยุบตัวของกลุ่มก๊าซและฝุ่นขนาดใหญ่ในอวกาศ 2. หลุมดำมวลดาว Stellar Mass Black Hole เป็นหลุมดำที่มีมวลเท่ากับมวลของดาวฤกษ์หรือมากกว่าเล็กน้อย มักเกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์เมื่อสิ้นอายุขัย หลุมดำมวลดาวเชื่อว่ามีจำนวนมากกว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดมาก แต่เนื่องจากมีความสว่างน้อยกว่ามาก จึงยากที่จะตรวจพบ 3. หลุมดำขนาดกลาง Intermediate Mass Black Hole เป็นหลุมดำที่มีมวลอยู่ระหว่างหลุมดำมวลดาว และหลุมดำมวลยิ่งยวด ยังไม่มีหลักฐานการค้นพบหลุมดำขนาดกลางอย่างแน่ชัด แต่นักดาราศาสตร์เชื่อว่ามีอยู่จริง 4. หลุมดำจิ๋ว Primordial Black Hole เป็นหลุมดำที่มีมวลเพียงไม่กี่กรัมหรือน้อยกว่านั้น เชื่อกันว่าเกิดขึ้นในยุคเริ่มแรกของเอกภพ หลุมดำจิ๋วยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทางทฤษฎีและทางสังเกตการณ์ นอกจากนี้หลุมดำยังสามารถแบ่งออกเป็นประเภทย่อยตามลักษณะทางกายภาพ เช่น หลุมดำชวาสชิล Schwarzschild Black Hole เป็นหลุมดำที่มีรูปร่างทรงกลมสมมาตรทุกทิศทาง หลุมดำเคิร์น Kerr Black Hole เป็นหลุมดำที่มีรูปร่างทรงกลมสมมาตรทุกทิศทางแต่มีโมเมนตัมเชิงมุม หลุมดำรูหนอน Wormhole Black Hole เป็นหลุมดำที่มีการเชื่อมต่อกันระหว่างสองจุดในอวกาศเวลา ในวาระสุดท้ายดาวฤกษ์ที่พองตัวจนมีขนาดหยุ่มหยาจะปล่อยพลังงาน พร้อมการระเบิดครั้งใหญ่ที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา ความรุนแรงของการระเบิดจะทำให้สสารของดาวถูกพ่นออกไปในชั้นบรรยากาศและเหลือไว้เพียงแกนกลางของดาวฤกษ์ ในขณะที่ดาวฤกษ์ยังมีชีวิตอยู่นั้น ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน Nuclear fusion จะสร้างแรงผลักออกจากดาวเพื่อให้สมดุลกับแรงดึงเข้าภายในซึ่งเกิดจากแรงโน้มถ่วงตามมวลของดวงดาว อย่างไรก็ตามดาวฤกษ์ที่เหลือเพียงเศษซากจากซูเปอร์โนวานั้น ไม่สามารถที่จะต้านแรงโน้มถ่วงได้อีกต่อไป แกนกลางที่เหลืออยู่จึงเริ่มสลายและยุบตัวลง หลุมดำจะถือกำเนิดขึ้นเมื่อแกนกลางของดาวฤกษ์ยุบตัวลงจนเหลือเพียงวัตถุขนาดเล็กที่มีความหนาแน่น ซึ่งไร้ขีดจำกัด การที่มวลสารที่มีจำนวนมากกว่าดวงอาทิตย์หลายต่อหลายเท่าถูกยุบรวมเป็นวัตถุเล็กๆ ในอวกาศนั้น ทำให้หลุมดำที่เกิดขึ้นมีแรงดึงดูด อันทรงพลัง และหลุมดำนับพันที่เกิดจากการสลายตัวของดาวฤกษ์ในลักษณะนี้อาจแฝงอยู่ภายในกาแล็กซีทางช้างเผือกที่ระบบสุริยะของเราอาศัยอยู่ก็เป็นได้ หลุมดำเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์ที่ประกอบด้วยส่วนประกอบหลัก3ส่วนดังนี้ ภาวะเอกฐาน ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของหลุมดำที่มีมวลมหาศาลอัดแน่นอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ภาวะเอกฐานมีขนาดเล็กมากจนไม่สามารถมองเห็นได้แม้แต่ด้วยกล้องโทรทัศน์ที่ทรงพลังที่สุด ขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ซึ่งเป็นขอบเขตที่แม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลบหนีได้วัตถุใดๆ ที่ตกลงไปในขอบฟ้าเหตุการณ์จะไม่สามารถกลับมาได้อีก เออร์โกสเฟียร์ซึ่งเป็นบริเวณรอบขอบฟ้าเหตุการณ์ที่วัตถุสามารถโคจรได้แต่ไม่สามารถหลบหนีได้ เออร์โกสเฟียร์อาจเป็นแหล่งกำเนิดรังสีและพลังงาน นอกจากส่วนประกอบหลัก3ส่วนนี้แล้ว หลุมดำอาจมีส่วนประกอบอื่นๆ ดังนี้ มวล แมส ซึ่งเป็นมวลของวัตถุทั้งหมดที่ยุบตัวเป็นหลุมดำ แรงโน้มถ่วง gravitational force ซึ่งเป็นแรงดึงดูดมหาศาลที่หลุมดำมีต่อวัตถุที่อยู่รอบๆ อุณหภูมิ temperature ซึ่งเป็นอุณหภูมิของหลุมดำ ซึ่งอาจแตกต่างกันไปตามประเภทของหลุมดำ หลุมดำมีจริงหรือไม่ วิธีค้นหาหลุมดำ หลุมดำเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์ที่มองไม่เห็น เนื่องจากแสงไม่สามารถหลบหนีจากแรงโน้มถ่วงมหาศาลของมัน ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องใช้วิธีการอื่นๆ ในการค้นหาหลุมดำ วิธีหนึ่งที่นักดาราศาสตร์ใช้ คือการสังเกตการเคลื่อนที่ของวัตถุที่อยู่ใกล้ๆหลุมดำ แรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำจะดึงดูดวัตถุที่อยู่ใกล้ๆ ให้โคจรรอบตัวมันด้วยความเร็วสูงมาก วัตถุที่อยู่ใกล้ๆหลุมดำจึงจะเคลื่อนที่อย่างผิดปกติ ตัวอย่างเช่นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ๆหลุมดำอาจโคจรรอบหลุมดำด้วยความเร็วที่ผิดปกติ หรืออาจโคจรรอบหลุมดำในวงโคจรที่แคบมาก วิธีที่สองที่นักดาราศาสตร์ใช้ คือการสังเกตการแผ่รังสีจากวัตถุที่อยู่ใกล้ๆหลุมดำ วัตถุที่อยู่ใกล้ๆหลุมดำอาจเกิดการชนกัน หรือเกิดการเสียดสี ซึ่งจะทำให้เกิดความร้อนและรังสีขึ้น รังสีนี้อาจตรวจจับได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ วิธีที่ 3 ที่นักดาราศาสตร์ใช้ คือการสังเกตการแผ่รังสีจากหลุมดำเอง หลุมดำมวลยิ่งยวดอาจทำให้เกิดการแผ่รังสีที่เรียกว่า รังสีฮิคารุ Hawking Radiation ซึ่งเป็นรังสีที่เกิดจากกระบวนการที่เรียกว่า การระเหยของหลุมดำ Black Hole Evaporation รังสีฮิคารุนี้อาจตรวจจับได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ ด้วยวิธีการเหล่านี้นักดาราศาสตร์สามารถค้นพบหลุมดำได้หลายพันแห่ง ในจักรวาลของเรา โดยหลุมดำที่พบมากที่สุดคือหลุมดำมวลยิ่งยวด ซึ่งเป็นหลุมดำที่มีมวลมากถึงหลายล้าน หรือหลายพันล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ หลุมดำมวลยิ่งยวดมักพบอยู่บริเวณใจกลางของกาแล็กซี นอกจากนี้นักดาราศาสตร์ยังเชื่อว่าอาจมีหลุมดำขนาดเล็กที่เรียกว่า หลุมดำมวลดาว Stellar Mass Black Hole อยู่ตามบริเวณต่างๆในอวกาศ หลุมดำมวลดาวนี้เกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์เมื่อสิ้นอายุขัย การค้นพบหลุมดำมีความสำคัญต่อการศึกษาจักรวาลของเรา เนื่องจากหลุมดำสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง และกระบวนการวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ จุดสังเกตสุดท้ายคือหลุมดำจะดูดกลืนสิ่งต่างๆไปทั่วจักรวาล การที่หลุมดำดูดกลืนวัตถุตามที่ต่างๆนั้น สามารถเผยตำแหน่งของมันได้ เนื่องจากในขณะที่หลุมดำดูดกลืนดาวที่อยู่ใกล้ตัวนั้น แรงโน้มถ่วง และแรงแม่เหล็กอันมหาศาลของมันจะทำให้ก๊าซและฝุ่นที่ถูกดูดกลืนเข้ามาได้รับความร้อนจนกลายเป็นรังสี และในบางครั้งรังสีเหล่านี้หรือที่เรียกว่าจานพอกพูนมวล Accretion Disk จะหมุนวนรอบๆเพื่อห่อหุ้มหลุมดำไว้ นอกจากนี้วัตถุที่ถูกดูดเข้าไปในหลุมดำนั้น ไม่ได้หายเข้าไปในนั้นเสมอไป เพราะในบางครั้งหลุมดำสามารถพ่นฝุ่น จากดวงดาวที่ดูดเข้าไปออกมาในรูปแบบคล้ายการเรอได้ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราตกลงไปในหลุมดำนั้น ขึ้นอยู่กับว่าหลุมดำนั้นมีมวลมากแค่ไหน หลุมดำที่มีมวลมากจะมีแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงกว่าหลุมดำที่มีมวลน้อย เมื่อเราตกลงไปในหลุมดำสิ่งที่เราจะรู้สึกก่อนเลยก็คือแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แรงโน้มถ่วงนี้จะบิดเบี้ยวอวกาศรอบตัวเรา ทำให้ร่างกายของเราถูกยืดขยายออกเป็นเส้นยาวๆคล้ายเส้นสปาเกตตี กระบวนการนี้เรียกว่า spaghettification เมื่อเราตกลงไปใกล้ๆขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ซึ่งเป็นขอบเขตที่แม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลบหนีได้ แรงโน้มถ่วงจะรุนแรงมากจนเราไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวเองได้อีกต่อไป เราจะตกลงไปในหลุมดำอย่างช้าๆ และไม่สามารถหลบหนีได้อีกต่อไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราหลังจากนั้น ไม่มีใครรู้แน่ชัดเป็นไปได้ว่า เราจะถูกบดขยี้จนกลายเป็นสสารที่หนาแน่นมาก เป็นไปได้ว่าเราจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เป็นไปได้ว่าเราจะถูกส่งไปยังอีกมิติหนึ่ง หรือเป็นไปได้ว่าเราอาจรอดชีวิตมาได้ แต่เราจะไม่สามารถกลับมายังโลกได้อีก นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าจะเกิดกับเราเมื่อตกลงไปในหลุมดำ อย่างไรก็ดี นี่เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้น เพราะเราไม่สามารถทดลองเพื่อพิสูจน์ได้ เนื่องจากไม่มีใครสามารถกลับมาเล่าเรื่องได้หลังจากที่ตกลงไปในหลุมดำแล้ว หลุมดำสามารถทำลายจักรวาลได้หรือไม่ หลุมดำมีแรงโน้มถ่วงมหาศาลมาก หากหลุมดำมีมวลมากพอ ก็อาจดูดวัตถุที่อยู่รอบๆเข้ามาจนหมด ส่งผลให้จักรวาลยุบตัวลง อย่างไรก็ตามนักดาราศาสตร์เชื่อว่าหลุมดำไม่สามารถทำลายจักรวาลได้ เนื่องจากจักรวาลมีขนาดใหญ่มาก หลุมดำจึงดูดวัตถุที่อยู่รอบๆได้เพียงบางส่วนเท่านั้น หลุมดำขนาดใหญ่ที่สุดที่เรารู้จักคือหลุมดำ TON 618 ตั้งอยู่ใจกลางกาแล็กซีเอเบอร์ 1201 ห่างจากโลกประมาณ 2,700 ล้านปีแสง หลุมดำ TON 618 มีมวลประมาณ 30,000 ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Hole ขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา การค้นพบหลุมดำ TON 618 เกิดขึ้นในปี 2566 โดยทีมนักดาราศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเดอรัมประเทศอังกฤษ โดยใช้เทคนิคการสังเกตการบิดโค้งของแสงที่เรียกว่า เลนส์ความโน้มถ่วง Gravitational Lensing หลุมดำ TON 618 มีขนาดและมวลที่ใหญ่มาก จนส่งผลต่ออวกาศรอบๆเป็นอย่างมาก แรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำ TON 618 ทำให้อวกาศรอบๆบิดเบี้ยว จนแสงจากวัตถุที่อยู่ไกลๆที่อยู่เบื้องหลังหลุมดำจะถูกเบี่ยงเบนไป ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าเลนส์ความโน้มถ่วง นักดาราศาสตร์ใช้ปรากฏการณ์เลนส์ความโน้มถ่วงนี้ เพื่อศึกษาหลุมดำ TON 618 โดยสังเกตการบิดเบี้ยวของแสงจากวัตถุที่อยู่เบื้องหลังหลุมดำพวกเขาพบว่าหลุมดำ TON 618 มีมวลประมาณ 30,000 ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา การค้นพบหลุมดำ TON 618 มีความสำคัญต่อการศึกษาจักรวาลของเรา เนื่องจากหลุมดำ TON 618 เป็นวัตถุทางดาราศาสตร์ที่หายากมาก การศึกษาหลุมดำ TON 618 จะช่วยให้เราเข้าใจการก่อตัวและวิวัฒนาการของหลุมดำมวลยิ่งยวดได้ดีขึ้น การศึกษาเรื่องหลุมดำเป็นสาขาวิชาที่ท้าทายและน่าตื่นเต้น นักดาราศาสตร์ยังคงค้นพบสิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับหลุมดำอยู่เสมอ ในอนาคตเราอาจได้รับความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับหลุมดำที่จะช่วยไขปริศนาของจักรวาลได้